วันที่ฝนตก ไหลลงที่หน้าต่าง เธอคิดถึงฉันบ้าง ไหมเนาะเธอ
ไม่นี่แน่
เมื่อวันจันทร์ที่แล้ว โอเคครับ ก็สวัสดีสำหรับ Steep Family Steep Family นะอยู่ที่เกม Minecraft Hardcore
ไม่ใช่โว้ยเราอยู่กับเกม Galactic เฮ้ยไม่ใช่เกม Minecraft ครับ
Galactic ครับ
Galacticraft นะผมหรือว่าไปดวงจันทร์นั่นเองนะครับ
โอเคฮะ ตอนนี้ฝนตกนะครับ ขออนุญาตปิดฝนได้ไหม
อย่าเลยฮะให้มันตกไปอย่างนี้แหละครับ
แล้วก็รีเสียงซาว เอ้ยซาวไม่เสียงเพลง โอเค เดี๋ยวสัก11โอเคฮะ วันนี้เราก็จะมาเล่น Galactic ครับ โอเคฮะ วันนี้เราก็จะทำอะไรกันดีพี่เป้
ตอนนี้เราก็จะมา สอนทำไอ้แผ่นไอ้ที่โบ๊ทอยากทำอะฮะแผ่นอะไรของโบ๊ทอะ
กดตัวนี่นะฮะ กีเพื่อดูนะฮะ นี่แผ่นนี้ฮะ วันที่ฝนตก ไหลลงที่หน้าต่าง เธอคิดถึงฉันบ้าง
โอ้โหเสียง
ไหมนอเธอ
โบ๊
ฮะ
ทเป็นอะไร โบ๊ทเป็นอะไร เกิดอะไรขึ้นกับน้องผม
เมื่อวันจันทร์ที่แล้ว สองเรานั้นได้เจอ อยู่ทุกวัน
อ๋อ
นี่เป้ทำไอ้เครื่องนี่ดีกว่าอะไรวะ เครื่องทำอะไรก่อนดีมาทำอะไรก่อนดีกว่าวันนี้จะทำอะไรกัน
ทำประตูไปที่ไหนก็ได้
ถุยไม่ได้โดเรมอน
เอาลองเนี่ย
ทำไปนี่ดีกว่าพี่เผาพลังงานอ่ะ
อะไรเอ่ยเตาปฏิกรณ์นะ
ใช่ เดี๋ยวว่าเนาะ
อะไรนะเครื่องปั่นไฟอะนะ
ใช่
ผมมีเครื่องปั่นไฟนะอย่ามายุ่งกับผมโอเคฮะ
โอเคเราต้องหาแร่ไอ้แผ่นสี่เหลี่ยมทำยังไงวะเป้
แผ่นสี่เหลี่ยมๆเอาเหล็กที่เป็นบล็อกเหล็กอะครับมาวางซ้อนกัน3อันแล้วข้างบนอะมันเป็นอลูมิเนียมเดี๋ยวพี่เผาไว้ให้อยู่แล้วเดี๋ยวพี่จะสอนบททำแล้วกัน
เผาโอเคผมเผาแป๊บ รู้สึกว่าผมมี อะไรวะมี iron แล้วก็
นี่นะ โอเคงั้นเรามาคราฟกันเลย
มีเนี่ยแล้วก็มีอะไรนะ ทองแดงอ่ะ
มี copper ครับ
copper แล้วก็ อีกอันนึงอะไรวะ ไม่เผาวะ
อีกอันนึงมีดีบุกฮะใช่ไหมแล้วก็มีอลูมิเนียมด้วยนะครับตอนนี้
รู้สึกว่ากล่องคราฟแม่งเกะกะมากเลยวะ
สำหรับ part ที่แล้วครับมันเกิดอะไรขึ้นครับโบ๊ทลองเล่าให้ผู้ชมทุกคนฟังครับที่เราเดินกันอยู่ในเหมืองฮะแล้วเสร็จแล้วเราก็ตัดคลิปแล้วก็เดินไปเจอตัวอะไรระเบิดใส่หน้าแล้วก็รีบขึ้นมาทันทีเลยนะครับ
อะไร แล้วก็มาเจอวันที่ฝนตก
โอเคฮะ
เฮ้ยจะทำกล่อง Galacticraft สักอันหนึ่งเดี๋ยวพี่เป้ที่แบบว่าเอาเก็บใส่พวกแร่ แร่แปลกๆอ่ะ
ได้ครับ
นี่ แล้วเอานี่มาทำไมกระจก
เดี๋ยว
ฐานพอปะ
เรา
ไม้เบาอีกแล้ว
ถ่าน ค่อนข้างเยอะถ่านเยอะตอนนี้นะครับ
ฐานเยอะเหมือนกันอะโอเค
โอเคก็เดี๋ยวเราลองทำโน่นนี่นั่นกันดูนะครับ
นู่นนี่นั่นทำอะไรวะนู่นนี่นั่น
อ๋อไอ้นั่นไงไอ้นั่นน่ะบูไอ้นั่นน่ะ
ไอ้เหี้ยอะไรวะ
มันคือ
ไอ้นั่นน่ะมันคือไอ้นั่นน่ะมันคือไอ้นั่นน่ะ
แผ่นอลูมิเนียมครับ
คนก็ไม่รู้ดิมันคือไอ้นั่น
ไอ้นั่นแหละโบ๊ทอย่างเดียว
เราต้องทำเตาเผาเพิ่มนะรู้สึกว่าในการเผาถ่านเนี่ย เกมนี้รู้สึกว่าจะขุดเหมืองเยอะเป็นพิเศษนะฮะ
ตอนนี้พยายามจะทำแผ่นอลูมิเนียมอยู่นะไม่รู้ว่าทำยังไง
เป็นพี่ นะฮะเอาไปทำหลังคาบ้านนะแผ่นอลูมิเนียมแบบนี้นะฮะ
ไม่ใช่อันนั้นมันสังกะสีว่ะโบ๊ท เอาละฮะ
โอเคพอได้อยู่มั้ง
จะลองดู อันนี้เหล็กใช่ไหม่
ไม นอนเธอ เมื่อวันจันทร์ที่เรา สองเรานั้นได้เจอ
โบ๊ทเดี๋ยวก็ล่วงมาหรอก
ดูทุกวัน ตับตะดีดับตีตับตับตับตาตะดีดับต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 าอาตาดีดาดีนาตับตับตับตาตาตะดีดับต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 าตับตับตาตับตับตาตับตับตาตาตับตับตา
มีคำถามครับนี่มันเพลงอะไรฮะ
สาวไงสาวไง
อ๋อเป็นซาว ไอ้แผ่นบ้านนี่มันทำยังไงครับเนี่ย
แผ่นบ้าต้องไปถามศรีธัญญาพี่
โอเค
yeah เล่นอะไรกันวะ
เอาละฮะตอนนี้
เอาละฮะ
เฮ้ยเราสามารถทำร่มชูชีพได้ด้วยนะครับ
ใช่เพราะเดี๋ยวเราต้องไปดวงจันทร์ต้องใช้ร่มชูชีพแน่นอนนะฮะ
รับทราบเอาละพวกไปโต
ประเด็นนึงรู้สึกว่าของมีทองใช้นะเนี่ย
ตอนนี้ผมกำลังหาวิธีนี่อยู่นะครับหาวิธีทำไอ้พวก เป็นแผ่น
เป็นแผ่น
เป็นแผ่นก็ตามนั้นนะเป็นแผ่น
เป็นแผ่น
ใช่แล้วเป็นแผ่น
มันเผาทองไงทองต้องใช้ผมว่าทองมันทองต้องใช้แน่นอนอ่ะ ดูกางเกงผมเนี่ยทองนั่นแหละทองก็ใช้เหมือนกัน
โอเคฮะ
มีรางรถไฟทำอะไรดีวะ
อ๋อบอสคุงครับไอ ที่เราต้องทำนี่ก็คือกล่องคราฟของเฉพาะนาซาไม่งั้นเราไม่สามารถทำอะไรเกี่ยวกับ
อ๋อ
สวยอวกาศได้เลยฮะ
ไอกล่องครับนาซาไอตัวนี้ป่ะที่มันเหมือนไอแมงมุมป่ะ
ใช่ใช่ใช่
นี่ไงนาซานี่ไงเจอแล้ว โอเคปัญหาคือจะทำไอ้วงกลมยังไงครับ
อ๋อ เนี่ยนะครับผมกำลังหาวิธีทำของกันอยู่เนี่ย
ใช่เราไม่เก่งไอ้ตรงไอ้พวก ทักไอ้นี่พวกนี้สักเท่าไหร่นะครับเพราะเพิ่งเล่นเหมือนกันนะครับ ก็งงๆไปพร้อมกับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ
ยังหาวิธีทำในแผ่นบ้านนี่อยู่เลยนะครับแล้วมันต้องใช้เป็นแผ่นวงจรด้วยนะครับซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันเอามาจากไหน
เดี๋ยวผมออกไปตัดไม้ดีกว่าพี่ ต้องถือ
ที่ว่ามันอาจจะต้องอาจจะมีอะไรสักอย่างที่เป็นที่มาของแผ่นวงจรนี้นะ
ผีจะเป็นผีก็เป็นไปได้นะพี่
จะเป็นพลังงานบางอย่างก็เป็นได้
บางอย่างก็เป็นได้สอง part ที่แล้วต้องขออภัยนะฮะในความเรื่องกับแสงสว่างนะฮะขออภัยจริงๆนะครับผม โอเค โอเคมีคน request มาพี่แสงเอาไปไหน มองไม่เห็นกันเลยทีเดียว
ต้องขอโทษด้วยจริงๆนะฮะ
เชียว โอเค part 3แล้วเราก็คงจะได้อะไรสักอย่างหนึ่งสองสามอย่างก็ยังดี
อย่างน้อยๆเราก็มีแร่ให้ผู้ชมมาเห็นแล้วนะครับว่าแร่พวกนี้มันเป็นยังไงบ้างนะครับ
อย่างแรกครับปักไฟก่อนนะ เดินปักไฟแถวบ้านก่อน
ตามนั้นครับ
ซอมบี้ไม่มาอะ
การ crafting ของนี่ก็ยังงงๆอยู่เลยนะ
ใช่มันเราเล่นปกติอะเราไม่ค่อยเล่นลงไอ้สักเท่าไหร่อะ
เราไม่ค่อยเล่น mod อ่ะ
เฮ้ยตายลืมไป ลืมไปตายของตกลืมชิบหายเกือบตายเนี่ย
เกือบแล้วเกือบแล้ว
แจ๊ะจึกจึกแจ๊ะ จึกจึกแจ๊ะ จึกจึกแจ๊ะจึกจึกแจ๊ะจึกแจ๊ะแจ๊ะจึกจึกแจ๊ะแจ๊ะจึกจึกแจ๊ะแจ๊ะ แจ๊ะแจ๊ะ
อืม
แจ๊ะแจ๊ะ แจ๊ะ
เอา
แจ๊ะ
เฮ้ยพอแล้ว จะบ้าเลยตกใจหมด
เอ อช่วงนี้บ้าบ้าบอๆนะฮะ ไม่เต็มบาทช่วงเนี้ย
อืม
ช่วงนี้ถูกหน่อยเป้รู้ป่ะ
นั่นดิ
โรคระบาดอ่ะ
50 ตังค์ไม่เต็มบาท
โรคระบาดเนี่ยช่วงนี้ถูกโรคระบาดเองถูกจัง
ขอบคุณครับ โอเค
โลกเรามันช่างถูกขนาดนี้โรคระบาดเองนะเนี่ย
โรคระบาดเลยนะ
โอเคเราน่าจะปักท้อได้ทั่วแล้วโอเค เราก็น่าจะตัดไม้แถวนี้แบบโดยไม่มืดนะครับ โอเค อย่าฟ้องกรมป่าไม้
โบ๊ทกำลังตัดไม้นะฮะอย่างมีความสุข
เบาๆ เบาๆนะเบาๆนะฮะอย่าฟ้องกรมป่าอย่าพูดดังกรมป่าไม้ได้ยิน
ทำไมฮะ
เดี๋ยวไว้
อย่างนี้ป่าสงวนด้วยนะครับ
ใช่ใช่พี่เราต้องเงียบๆไว้ โอเคนะเดี๋ยวกรมป่าไม้มันแล้วยุ่งเลยนะฮะเรากำลังจะแบบว่า แอบทำยานขึ้นสู่ดวงจันทร์นะเราไม่ให้นาซารู้นะนาซารู้เมื่อไหร่นี่เขาสอยเราล่วงแน่นอนนะ
เราต้องใช้ความระมัดระวังมากๆเลยนะครับ
ไม่ นาซาเล่นเรานี่ตายเลยนะครับ แม่งเริ่มเลย
เอาละทีนี้ปัญหามันก็มาแล้วตรงที่ว่าไอ้ที่คราฟของนาซาเนี่ยมันทำยังไง
นั่นนะพี่นั่นนะพี่ต้องแก้ฮะ
ตั้งแต่ที่ผมสงสัยมานานแล้ว
เฮ้ยผี ครับบ้านเละ บ้านเละเฮ้ยข้าวโตยังอ่ะ น้องข้าวจ้า จ้าพี่ ไม่เอาไม่เล่นดีกว่าเสียงไม่ให้ จากจะเล่นนะแต่ไม่เอาดีกว่า เสียงไม่ให้อ่ะไม่อำนวย ถ้าอยากอำนวยต้องไปขอผอ.นะจะได้อำนวย
ทีนี้ อันนั้นมันอำนวยการนะโบ๊ทคุงครับ
<laughs>
โอ้ แต่ก็เจออัมมาดนะฮะเดี๋ยวก่อนโอ้ยซอมบี้เดินมาเข้ามาบ้านนะอ้าวสวัสดีเราเป็นคนไทยครับ
มีแต่ เขามี
ต้อนรับอย่างอบอุ่นด้วยขวานครับ
เราเป็นคนไทย
เฮ้ยโบ๊ทมันฝรั่ง
อะไรอะปลูกเลย
เฮ้ยมันฝรั่งนี่มีอันด้วยอู้
ข้ามน้ำไปโยนให้ผมไปเก็บไว้ข้าวปลูกเองนี่สวนฝรั่งอันท้ายเลยเย่
โอเค จริงๆพี่อยากได้นี่มากกว่าแครอทอ่ะ กินจนตัวกูจะสีส้มแล้วเนี่ย
มีน้องบอกว่าคอมเมนต์บอกว่าหลังไมค์ว่าพี่ไม่เห็นพี่เป้เปลี่ยน skin เป็นสีส้มเลย
เอาจริงเลยเนี่ย
น้องเขาเอาจริงกันสิครับ
น้องเขาเอาจริง ใช่ฮะเดี๋ยวรอก่อนนะขอมีอารมณ์ก่อนแล้วเนี่ย
บอกเลยว่าพี่เป้นั่งวาด skin ใหม่แน่นอนนะ และ skin
มอนนี่ก็ร้องจังเลย
ที่วาดนี่ไม่ต้องถามว่าพ้นใครไม่พ้นกูแน่นอนนะ เออ
อ้าว
บายซอมบี้ ซอมบี้ ซอมบี
ซอมบี้เด็กไงมันซอมบี้เด็ก
้ เฮ้ย
อุ้ยถือดาบด้วยโบ๊ทถือดาบโบ๊ท
ด่าผมมันด่าผม มันปล้นผมไป
เดี๋ยวล่อมันมาฆ่าในบ้านล่อมันฆ่าในบ้านมันจะได้มาตายในนี้ที่จะได้เก็บของง่าย
เออเออเออ
อ้าวมันเก็บไปแล้วแล้วมันไม่ drop ด้วยอะโบ๊ทมันเอาไปเลย
โอ้ยชิบหาย เฮ้ย ช่วยหนูด้วยหนูกินกล้วยบนหลังคาตกลงมาทางจะมองยิบกล่องก็ไม่หาย ไปแล้วเฮ้ยกางเกงทองหายไปไหน
ระวังซอมบี้เด็ก
ตาย มันจะบวกกันใต้น้ำอ่ะน้องจะบวกกันใต้น้ำใช่ไหมเอ้ยเอาไฟหายทอสหาย ขึ้น
โอ้
<laughs> ตีกันเองอีก
ย โอ้ย โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้ยอย่ากัดดิ มาจากไหนวะ โอ้ ไปเลยไม่แน่
โอเค
ไฟบอโบ๊ทคุงครับ
ครับ
ไอ้ด้านซ้ายที่โบ๊ทคุงทำทางการไว้พี่ว่าต้องเยอะๆแล้วแหละกั้นแค่นี้ไม่พอแล้ว
ใช่ผมว่างั้นแหละพี่ เรามีไข่ฮะ มาฮะ part แรกคอมเมนต์กันเต็มเลยไข่ไก่อะไรเกิดก่อนกัน <laughs> ไม่คอมเมนต์เกี่ยวกับไอ้นี่เลยเหรอ
คือไม่มีใครอยากรู้เรื่อง Galacticraft เลยครับบอกเลยฮะคนสร้าง mod นี่น้ำตาไหล
มีแต่คนอยากรู้ไก่อะไรไข่อะไรเกิดก่อนกัน ผมว่าไข่ไม่ต้องปลาละพี่ปลาแล้วเสียของว่ะเก็บไว้ทำอาหารดีกว่า
พี่ว่างั้นนะไข่จงไข่เจียวออมเล็ตอะไรอย่างงี้ป่ะไข่กวนไข่ม้วน
เออ ไข่ม้วนเลยอะ ไข่ม้วน
โบ๊ท ทำไมทำเสียงอย่างนั้นนะ
อยากกินไงพี่
ไข่ม้วนเลยพี่ หิวเหรอ
พูดเลยหิว
โอ้
ไม่ได้คิดเฮียนะพูดเลยหิวเลยอะมองตรง
พี่มีแซนด์วิชวางอยู่ตรงนี้อันหนึ่งเอาไปกินไหมครับ
พี่ส่งมาเลยเดี๋ยวจะให้ผมขับรถไปเอา
ขับรถมาก็ได้ครับแว้นมาเดี๋ยวพี่เอาให้
แม่งพูดพาหิวอะเนี่ย
มาจริงนะครับผมที่พูดเมื่อกี้นี่คือมาจริงนะ วันนั้นหิวมากโบ๊ทคุงถาม
เฮ้ยเฮ้ย spider
เอ้ยจะโบ๊ทพี่เป้อยู่บ้านเปล่าเอออยู่เดี๋ยว cast เกมกันแล้วอยู่ๆมันก็ยกคอมมาเลยฮะ
มาแล้วฮะวางละ
มาทั้งเครื่องเลย
ก็ที่แคทเอาลาสนะฮะนั่นแหละฮะ ทั้งเครื่อง
พี่เป้อยู่บ้านไหมทำไมเหรอเดี๋ยวผมมาแล้วก็มาโผล่อยู่หน้าบ้านนะ
ไอ้ยะ
เยี่ยมไปเลย เอาละฮะตอนนี้เราก็เริ่มเผาแร่นี่ฟุ้มเฟ้อมากกว่านี้นะครับ
ฟุ้มเฟยคล้ายแบบนี้ป่ะฟุ้มเฟยป่ะ
ไม่ใช่มันโอ้
อะไรวะ
งงเจอมุกไป
งง พี่งงใช่ไหม
งงดิ โอ้ยฟูมไฟล์เลยเนี่ยเดี๋ยวทำกล่องเก็บแร่ไว้กล่องหนึ่งแล้วกัน
ฟูมไฟ ฟูมไฟนี่เนี่ยพี่คล้ายๆฟาสกายป่ะ
ไม่ใช่ครับมันโอ้ฟาสกายมันเกม
หรือว่าฟาคายอะพี่
ไม่ใช่ฟาคายนั่นเกมเมื่อวานที่เราจะเล่นกันแล้วมันเล่นไม่ไหว
<laughs> ต้องยกคอมนะฮะถึงจะไปเล่นด้วยกันได้
นี่ผมกับโบ๊ทคุงพยายามจะสกายกันแล้วเล่นฟาคายไปด้วยฮะ สนุกสนานนะกระตุกอย่างกับเล่น Minecraft เลยภาพนี่แตกเป็นสี่เหลี่ยมเลย
แต่พิกเซลเลยต้องยกคอมไปฮะ ผมต้องยกคอมไป
ไม่ไหวจะเคลียร์
คือจะเล่นเกมด้วยกันแต่ว่าเล่นคู่อย่างเงี้ยมันลำบากคือคอมผมไม่แรงอะต้องเข้าใจฮะ
แรงกว่าคอมพี่แล้วเนี่ย เอาแล้วครับตอนนี้เราก็เริ่มมีแร่กันแล้วนะฮะเราก็จะมาลองทำไอเทม
เริ่มมีแร่ขอสามส่วนนะพี่
ได้เลยอันนั้นมันแร่ปลาไปโท
กำลังหิวต้มยำเลย part นี้ <laughs> หิวระยะระยากวะ
โบ๊ทเดี๋ยวไปหาข้าวกินกันทุย
ไอ้ยร้านเดิมร้านเดิมที่ทำน้ำเฮ้ย
ร้านเอ้ยแต่ร้านนั้นอร่อยจริงๆนะครับคือ
ใช่
ท่านผู้ชมครับคืออย่างงี้ฮะผมพาโบ๊ทคุงไปกินราเมงร้านนึงครับแล้วคือร้านนั้นเป็นร้านที่ผมชอบมากโบ๊ทคุงก็ติดใจนะแล้วเราก็จะกำลังจะไปกินกันอีกครับ
แคทแคท
คือคำว่าหิวนี่ชนะทุกสิ่ง
หิวหิวหิว หิวเว้ยหิวเว้ยเฮ้ย หิว
หิว หิวแล้วไปทำร้ายมนทำไมล่ะครับ
โอเคละ
อ่านชื่อแร่ดีๆนะโบ๊ทพี่แยกแร่ไว้เป็นชนิดชนิดละ
ได้ได้ พวกคงหินเก็บไว้ข้างนอกบ้านเดี๋ยวนะพี่เนาะ
พวก item ที่โดน creeper ระเบิดไปก็ไม่เสียดาย คือ โอเคฮะ
พี่เป้ใส่หมวกอวกาศยังอ่ะของพี่เป้อะ
ใส่แล้วมันไม่เห็นอ่ะ
มันเห็นของใครของมันอะเนาะ
ไม่เป็นไร
ของกินไว้ไหนอะพี่
ของกินไว้ในบ้านอยู่ครับสำคัญมากฮะ
โอเค
เอาละครับ
ปะปะปะ บ้านเรานี่โคตรสิ้นคิดเลยบอกตรง
โอเคครับ แหมมันก็ยากนิดนึงงี้
โอเคเนื้อไก่10 ชิ้นเอาไว้ให้ละเดี๋ยวปลูกข้าวต่อละ
โอเคครับ
เขาถามว่าทำไมพี่เผาไม่มาพี่เผาไม่มา เผาไม่ว่างครับ จบไหมฮะ
กะเพราเขานะฮะยังไม่ว่างครับแต่เดี๋ยวเร็วๆนี้แหละฮะ
เดี๋ยวว่างก็จะเอาพวกพี่ๆเข้ามากันนะครับ
เร็วๆนะ
โอเค
เฮ้ยมันมีเครื่องผลิตพลังงานไฟฟ้าด้วยโบทคุงเราต้องทำไหมอะ
ต้องทำไหม เดี๋ยวผมยืนอยู่ในบ้านนะฮะเดี๋ยวผมไปฉี่แป๊บโอเคดูพี่เป้นะฮะทำอะไรฮะแป๊บเดียว
ต้องทำสิเนาะ
แป๊บเดียวครับพี่เป้นั่นแหละทำอะไร
โอเคฮะ นี่เนี่ย เอาตอนนี้โบทคุงไม่อยู่แล้วเราจะทำอะไรกันดี เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงคิดก่อน อ๋อคิดออกแล้ว เราพาโบทคุงไปเที่ยวโอเชียนเวิลด์ดีไหม ดีไหมท่านผู้ชมฮะพาโบทคุงลงไปใต้มหาสมุทรดีไหมฮะ โบทไปเที่ยวกันไหมโบ ท ไม่ออกมาวะ เอ้ยไม่ออกมาอีกนิดนึงอีกนิดนึง อีกนิดนึง อ้าวเฮ้ยตายเลย หายแล้วชิบหายแล้วทำไงดีวะเนี่ย
ทำอย่างนี้ เออ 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 ทุกคนชมครับนี่นะแค่ผมไปฉี่แป๊บเดียวนะครับ
เฮ้ยเมื่อกี้เอามือด้วยไม่ได้ใช้อะไรเลย
อ่ะแล้วของผมอยู่ไหนอะพี่
มีอะไรบ้างอ่ะ
นั่นนั่นน่ะแอคไอ
พี่ขอโทษไม่ได้ตั้งใจ
diamond ไอ้นั่น diamond อะ
ไดมอนด์มีด้วยเหรอ
มีดี pickaxe อะ ตันไกลมาทำไมอะ
อ๋ออันนี้ปะ นี้ไหม
เฮ้ยนี่ไม่ใช่ของผม ไม่ใช่
อันนี้
โยนลงน้ำมาทำบ่อโยนลงน้ำที่มา ทำให้โยนลงน้ำกัน
เฮ้ยเอาไปเก็บไว้เถอะจริง
เฮ้ยเรียกโยนลงน้ำกันเหมือนในนิทานเลยนะ ขวานตกขวานตกเอาขวานลงมา
อ๋อ
ทำขวาน
ขวานนี้ใช่ของเจ้าหรือเปล่า
ทำ pickaxe ไม้ทำ pickaxe ไม้ เฮ้ยเอาของผมโอเคนะฮะตอนนี้เราก็จะ
เรามาทำอะไรมีสาระกันต่อดีกว่า
เดี๋ยวผมจะไปตัดไม้นะรู้สึกว่าต้องตัดไม้เพิ่มเพราะไม้ใช้เยอะมากครับ เรา ตกลงก็ยังไม่รู้นะไก่อะไรเกิดก่อนกันนะ โอเคนะฮะ
เราก็ยังไม่รู้ครับเราก็ปล่อยมันรู้ต่อไปแล้วกันนะครับ มี item หลายๆมากเลยนะครับที่สามารถใน Galacticraft นะครับผมแต่ว่า
ได้
Galacticraft ตอนนี้ก็คือพวกผมก็ยังไม่มี item ที่สามารถนำไปทำไอตัว เครื่องสร้างจรวดได้นะเพราะฉะนั้นเราต้องหา item กันก่อน
โอเคเกิดไก่เกิดโอเคเจ๋ง
ไก่เกิด ไก่ไข่เลยเกิดก่อนกัน
ไม่จบ ไม่จบ
โคตรเกลียดเลย
ปลาจบ ไข่อะไรเกิดกันปลา
ปลาจบ
ปลาไข่และไข่จะเกิด
ปลาไก่เกิดไก่ไข่อะไรกว่ากันหมีขาว
ปลาไข่ลงพื้นฮะจบ ไม่มีอะไรที่ชนะการของไมค์คราฟได้คือปลาไข่ลงพื้นแล้วลุ้นว่าเกิดไม่เกิด ใช่ไหมพี่เป้
เยี่ยมไปเลยฮะ เฮ้ยเรารู้วิธีทำแล้วโบ๊ทคุง
รู้วิธีทำยังไง
ต้องใช้ redstone กับ diamond
กี่อัน
แผ่นวงจรอ่ะ
ไอของค้าวงจรอะนะ
โอ้โหมันทำยากมากอะโบ๊ทโอ้โห
แล้วเรามาทำไอตอนนี้เราก็มาทำ ของ Galacticraft คือทำโปรคราฟนะฮะของ Galacticraft กันดีกว่า คือต้องใช้อะไรต้อ
โบ๊ทคุงครับถ้าเรา
งใช้อะไรบ้าง
แผ่นๆแล้วมาทำแผ่นๆกันโบ๊ท
อะไรแผ่นแผ่น
แผ่นๆมานี่ตามมานี่ตามมานี่
แผ่นแผ่นแผ่นดำๆอะนะ
ไอ้แผ่นๆน่ะวิธีการทำแผ่นๆก็คือเอามาคราฟเป็นสี่เหลี่ยมเว้ยมันจะเป็นแผ่นๆเอามาคราฟสี่อันอะแร่อะไรก็ได้ ลองกับอลูมิเนียมกัน ปึ๊บไหนลองสิ
ไหนมาลองนี่ถ้า craft ได้ไหมผมลอง craft ด้วย
อ้าวทำไมไม่ได้อ่ะ
ดูดีโว้ยมันไม่มันนี่นะพี่มันภาคหนึ่งภาคสองนะ
แป๊บนึงลองก่อน
ดี
เอ้ยไม่เห็นได้เลยอ่ะทำไมอ่ะ ทำยังไงอ่ะเราจะไปจรวดยังไงอ่ะจะไปจรวดอ่ะ
ไปแล้วไปรับเขาว่า พี่โบนิสัยเหมือนเด็กเฮ้ย ทำไมอ่ะผมนิสัยเหมือนเด็กเหรอผมไม่นิสัยเหมือนเด็กนะ ผมโตแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะบดคุงครับ
ฮะ
เราใช้ Galacticraft 1ใช่ไหมครับ
ครับ
Galacticraft 1มันต้องใช้ mod Basic Component ในการสร้างของเอามาใช้ไปทำเป็นจรวดนะ
ยังไงอะพี่
เรา mod ไม่ครบครับ
ผมไม่ครบเหรอ จริงเด้
ดิ
โอเคนะเดี๋ยวสักพักนะเดี๋ยวผมไปขอไปใส่มอสกันเพิ่มก่อนนะครับ
เดี๋ยวครับโอเคครับขอพัก part สักครู่ครับ
<laughs> เดี๋ยวขอไปเคลียร์กับ part หน้าครับใส่มอสเพิ่ม
เดี๋ยวเกียร์ part หน้าก็ part นี้ฝากกดไลค์ subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยว
ครับ
part หน้าเรามาสร้างของกันแย่
ครับรู้สึกว่า mod ไม่ครบผมผิดใช่ไหมพี่ตกลงเนี่ย ผมลงไม่ครบใช่ไหม ฮะ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวไปช่วยกันดู
โอเคฮะเดี๋ยวต่อ part หน้าฮา ฮาเลย โธ่
พี่อ่ะ
mod ไม่ครบ
ก็ว่าแล้วมัน
โอเค
craft ไม่ได้ดิ
ซึ่งแบบ part แรกแหละคือโอเคก็อย่าลืมกดไลค์กันสักครั้งนะครับบ๊ายบาย